โอ้สวัสดีทุกคนวันนี้ผมจะเดินทางไปที่โตเกียวนะครับตอนนี้เราอยู่ในสนามบินสุวรรณภูมิ เราจะเดินทางออกไปโตเกียวกันเพราะว่า ผมเก็บเงินครบ 2,500 ล้านแล้วนะครับเดี๋ยวเราเดินทางไปโตเกียวกันดีกว่าผมอยู่ในคลาสของ Business นะซึ่งแปลว่าอะไรไม่รู้แต่เราต้องนั่งก่อนใช่ไหม โอเคนั่ง สบายใจจังจะได้ขึ้นบินไปโตเกียวผมอยากไปดูไอ้เนี่ยกันดั้มนะทุกคนกันดั้มหุ่นยักษ์ ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเท่มากเลยนะ ไปเจอกันที่โตเกียวครับโอ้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 ยเอ๋ เดี๋ยวนะ ทำไมเครื่องสั่นแปลกๆนะ What's going on เกิดอะไรขึ้น อย่าบอกนะว่าเครื่องจะตกเดี๋ยวเพื่อนกูจะไปโตเกียว <laughs> เอ้ยจะไปโตเกียวเครื่องตกทำไม โอ้ โอเคโอเคแค่หลุมอากาศครับไม่มีอะไร น่าจะ ปลอดภัยสบายใจ นอนต่อได้ใช่ไหมโอเค โอ้ตอนนี้เราเดินได้แล้วเมื่อกี้แค่เครื่องขึ้นแล้วหลุมอากาศนิดหน่อยนะครับโอ้ยอยากเข้าห้องน้ำจังเลยอ่ะ ห้องน้ำอยู่ตรงไหนเอ่ย สวัสดีครับมีห้องน้ำให้เข้าไหม ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำผมหาห้องน้ำไม่เจอโอ้ โอ้ เอ๊ะเอ๊ะเอ๋ ขออนุญาตนั่งที่เดิม เกิดอะไรขึ้นนะทำไมไฟดับ เดี๋ยวนะ เพื่อน แปลกๆโอเค กัปตันเขาจะกำลังซ่อมครับน่าจะมีอะไรเกิดขึ้นผิดปกติ ส่วนข้างนอกก็มืดมากเลยอ่ะ น่าจะอยู่ตอนกลางคืนอยู่ดูสิมีดาวด้วย แต่เรานั่งก่อนกัปตันเขาบอกเอ๊ะ โอ้ my god นั่นมันคือตัวอะไรอ่ะเอ้ย มันมีตัวอะไรอยู่บนเครื่องด้วย พวกเรากำลังจะตาย พระเจ้าช่วย เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เอ๊ะเฮ้ยเมื่อกี้มันเข้ามาใกล้ผมเฮ้ย โอ้ยมันมาแล้วตัวอะไรอ่ะ ขออนุญาตหนีโอ้ยเพื่อนเราลองดีมา <laughs> เฮ้ยเพื่อนเราล่วงหนึ่งโอ้ยมันเข้ามาแล้วไปไปไปเพื่อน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  หนีหนีหนี กัปตันเปิดประตู กัปตัน โอ้โห <laughs> อย่าดึงมันมาทางนี้เพื่อนไปก่อนไปก่อนไปก่อน หนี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  ไอ SCP อยู่บนหัวช่วยด้วย <laughs> ไอ ผมมี SCP อยู่บนหัวนะ เดี๋ยวก่อนแอร์ โฮสเตสไม่ช่วยอะไรเราเลยโอ้ยมันอยู่ข้างหลัง โอ้ยหนีครับหนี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  หายไปแล้วใช่ไหม ปลอดภัยแล้วเนาะ perfect พวกเราซ่อมเสร็จแล้ว แต่เดี๋ยวก่อน เจ้าแอร์สองคนนี่มันนั่งนิ่งๆทำไมมันไม่มาช่วยเลยฮะ ไม่มาช่วยเลยเหรอ โดดถีบเลย ไม่มาช่วยเมื่อกี้ไม่เห็นอะไรเลยเหรอ โอ๊ยเสิร์ฟพิซซ่าทุกคน แต่เราจะไม่กินพิซซ่าครับ ผมว่ามันต้องแปลกๆแน่ๆเลย ฉะนั้นผมจะไม่กินพิซซ่า เอ๊ะ เอ้า เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เดี๋ยว ทำไมเพื่อนกินพิซซ่าแล้วเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เพื่อนกินพิซซ่าแล้วเป็นอย่างนี้เหรอ ดีแล้วครับที่เราไม่กิน ไม่งั้นเราได้เป็นแบบเพื่อนแน่ เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้นอีก ทำไมเครื่องสั่น นี่อยู่เครื่องบินสายการบินไหนเนี่ย เดี๋ยวนะ นี่เราอยู่สายการบินไหนเนี่ย ทำไมเครื่องมัน โอ๊ย โอ้ โอ้ย <laughs> ขาหักไปเนี่ย โอ๊ยกระเด็น โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยก็จะ โอ๊ย อะไร เกิดอะไรขึ้น โอ้โห เครื่องระเบิด อ๋อ เจ็บ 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 ทุกคน เจ็บมาก เจ็บมาก ผมเจ็บมาก ผมเจ็บมาก อ๋อ เรานั่งที่ก่อน แล้วก็คาดเข็มขัด โอ้โห ผมเกือบตาย เมื่อกี้เครื่องระเบิดครับ เอาใส่ปลอกชูชีพ ปลอกคอชูชีพไว้ก่อน ชีต เครื่องบินกำลังจะตกแล้ว โอ้โห เครื่องบินกำลังจะตกแล้ว เมื่อกี้เรากระเด็นด้วยเพราะว่าเครื่องมันระเบิด พวกเรากำลังจะตกแล้ว โอ้ย หน้ามืดตามัว ออกซิเจนขาดหาย ออกซิเจนไม่มี ระเบิด เอาอ๋อเจ็บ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  อ๋อเกือบตายครับ ไม่ใช่เกือบตายเพราะเครื่องบินตกนะ เกือบตายเพราะเกือบจมน้ำนี่แหละ <laughs> แล้วเพื่อนรีบขึ้นมาปีกเครื่องบิน ระวังโดนไอ้หลามงาบ อาจจะมีฉลามก็ได้ อ่ะ กินหน่อย กินไม่ได้ช่วยเพิ่มเลือดใช่หรอ นึกว่ากินแล้วช่วยเพิ่มเลือด เดี๋ยวนะ เรามากัน9คนแต่ทำไมเราเหลืออยู่4คนนะเพื่อน เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมเราเหลืออยู่4คน นั่นมันเสียงอะไรอะเสียงอะไรครับ เสียงอะไรเพื่อน ฮะ มีอะไรเหรอ ฉลาม ไหนอะ เห็นแต่ซากเครื่องบินตก ไม่เห็นมีฉลามเลยหมัวโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเพื่อน <laughs> ปีกเครื่องบิน ปีกเครื่องบินกูจะตาย โอ้โหไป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 โอ้ยฉลามจริงด้วย โอ้ยเดี๋ยวขึ้นมา มันขึ้นมา มันขึ้นมา โอ้ยฉลามบกกูโอ้ยเพื่อน เพื่อนตายแน่เลย เพื่อนโดนฉลามมาแล้ว1คน เมื่อกี้ผมก็เกือบตายทุกคน ดูเลือดผมดิ โอ้ย we lost one we lost one เอ้ย เดี๋ยวเพื่อน กระโดดขึ้นมาเร็ว เดี๋ยวนะ กระโดดขึ้นมา ใกล้ใกล้ถึงฝั่งแล้ว ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาฮึบ โอ้ โอ้ ไม่ โอ้ พระเจ้าช่วย มีใครบางคนจมน้ำตายไปเนี่ย <laughs> โดนฉลามงาบไปแล้วเงี้ยแล้วเราเหลือกัน3คน แล้วดูเลือด 22 <laughs> ทุกคน เหลือเลือด22เอ๊ะ ท่อนไม้อะไรเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว มีกรงอะไรบางอย่างด้วยครับ เหมือนเป็นกรง อย่าบอกนะ นี่คือเกาะกินคน ใช่ไหม ไอ้กรงพวกนี้มันคือเกาะกินคนเว้ยทุกคน เราเดินสำรวจเกาะดีกว่าครับว่ามีอะไรกินบ้าง โอ้แอปเปิลกินได้ไหม โอเค เขาให้เราไปหา food นะครับ ซึ่งเราเห็นแอปเปิลแหละ เอ้เรามีแอปเปิลที่จะให้พวกเรากินแล้ว เย่เย่แอปเปิลแอปเปิลงำกินเลย อิ่มท้องงำงำเฮ้ย อันนี้มีหิน หินอุกกาบาตทุกคน หินอุกกาบาตด้วย โอ้ ดูสิ เจ้า SCP แกคิดว่าเกาะนี้มีคนกินคนไหมเอ๊ะ มันบอกว่าถ้ามีเจ้าสัตว์ประหลาดที่เราเห็นเมื่อกี้อยู่กับพวกเราล่ะ คือมีใครบางคนที่ปลอมตัวเป็นเราในกลุ่มคนเหรอ โอ้โอ้ฝนตก ฝนตกอ๋อหลบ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 โอ้ มีฝนฟ้าคะนองทุกคน เอ้ยเพื่อนออกไปทำไมเข้ามา เกือบไปแล้วไหมล่ะ โอ้ฝนตกแล้วเลือดลดด้วยทุกคน <laughs> ดูเลือดผมกับเพื่อนคนนี้ดี แล้วดูคนนี้ อ๋อ พวกเราอยู่ในถ้ำกันแล้วนะ เราเดี๋ยวรอฝนหายตกก่อนครับ เราน่าจะออกไปได้ เอ๊ะ เดี๋ยว ไอ้ถ้ำพวกนี้คือถ้ำ obby <laughs> นี่มันคือถ้ำ obby โอ้แต่น่าจะเป็นถ้ำลาวาเลยครับ ดูดิ มีภูเขาไฟ โอ้ เราต้องไปใน60วินาทีทุกคน ไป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  เราต้องออกจากถ้ำ obby <laughs> เล่นแบบแนวนี้ยังเจอ obby ก็ไม่ชอบเลย obby นะโอ้เกือบเกือบเกือบออกให้ได้ครับโอ้เกือบเกือบเกือบไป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 ทุกอย่างต้องเป๊ะ ไม่งั้นเราตาย เมื่อเราแตก ไปไป let's go man โอ้โอ้โอ้นึกว่าจะตกซะแล้ว ไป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 โอเค เราผ่านถ้ำ obby ได้แล้ว ต้องรอทุกคนมาใช่ไหม ถึงจะออกจากถ้ำ obby ได้ เอาเดี๋ยว อ๋อโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยถ้ำตรงนี้แตก เอ้ยเดี๋ยว กูจะตก เพราะเศษหินนี่แหละ โอ้ทุกคนมีหินหล่นลงมาทับด้วยครับ ถ้าเราออกไม่ทันหินมันจะหล่นมาทับ โอ้มืดแล้ว แล้วไงต่ออ่ะเรามืดแล้วเดี๋ยวเราเดินไว้กับเพื่อนดีกว่าเพราะเราเหลือกัน3คน เหมือนว่ามีใครบางคนกำลังมองเราอยู่ใช่ไหม เอ๊ะ โอเครู้แล้วว่าใครมองเรา โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนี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 ทุกคนปีศาจปีศาจ ปีศาจอ๋อ โอ้ยเขาวงกตด้วย เขาวงกตเขาวงกตทุกคนเขาวงกตเขาวงกตแล้วผมเอ้ย เดินมั่วเดินมั่วอีสปอร์ต เฮ้ยผมเดินมั่ว เอ้ยเดินมั่วแล้วก็ถึงทางออกแล้ว ทางออกอยู่ตรงนี้เพื่อนตามมาเร็ว มันตามมาแล้ว โอเคทุกคนตอนนี้เราหนีจากเจ้าปีศาจได้แล้วนะครับ เราหนีได้กันหมดทุกคนเลย <laughs> มา9เหลือ3เอ้าอันนั้นทางเข้าอันนี้คือทางออกเหรออันนั้นคือถ้ำออบบี้นี่ ให้เราไปไหนต่อไปถ้ำออบบี้ต่อเหรอเดี๋ยวก่อนนะ มี เพื่อนเรา1คนหายไปไหนน่ะ เอ๋เพื่อนเราหายไป โอ้ยฉันคิดว่าสัตว์ประหลาดมันเอาเพื่อนเราไป อ๋อโอ้ยเราต้องไปหาเพื่อนเราครับสัตว์ประหลาดเอาเพื่อนเราไป โอ้ยไหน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 ไอ้กรงนั้นปะใช่ไอ้กรงนั้นปะกรงที่เราเห็นอยู่บนยอดเขาอ่ะทุกคน มีใครจำได้ไหมครับกรงที่เราเห็นอยู่บนยอดเขาทุกคน ต้องใช่แน่ๆตรงนั้นเพราะว่าเป็นที่ขัง ไม่รู้ว่าขังสัตว์ประหลาดหรือว่าขังอะไรใช่แน่ๆใช่แน่ๆใช่โอ้ย ตกใจไหมเพื่อนโอ้ยนี่ไงจริงๆด้วยทุกคน เปิดฉันเจอแล้ว ฉันเจอเพื่อนของเราแล้วแหละ เฮ้ย are you okay พวกเราต้องหาอะไรบางอย่างมาเปิด อ๋ออะไรบางอย่างนี่มันคืออะไรอ่ะโอ้เราต้องไปหาที่นี่ครับอ๋อ บางทีกระเป๋าสัมภาระอาจจะมีก็ได้นะซึ่งกระเป๋าสัมภาระอยู่ตรงนั้น โอเค เดี๋ยวเราไปหาอะไรมาจากกระเป๋าสัมภาระเพื่อเปิดนะครับอะไรสักอย่างนี่แหละที่เราต้องเอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้กระเป๋าสัมภาระ มีอะไรที่เราใช้ได้บ้างเปิด นี่ไงได้มาแล้วเพื่อนฉันเจอเครื่องมือสำหรับ เปิดแล้วแหละ หลุดออกไปแล้วเย่เพื่อนเราสบายดีสดีบายสบายดี สัตว์ประหลาดตัวนั้นมันน่ากลัวจริงๆเลยอ่ะเพื่อนเราบอกโอ้ตอนเช้าแล้วเช้าหรือยังหรือว่ายังไม่เช้า แต่เรายังไม่ได้นอนเลยนะตั้งแต่เครื่องบินตกนะเราได้นอนหรือยังขอนอนได้ไหมเพื่อน ตอนนี้เราต้องทำอะไรต่อเหรอ อ่ะนอนบนต้นไม้เลย <laughs> หนึ่งคืนผ่านไปชาย3คนแออัดกันอยู่ในที่ที่เดียว โอเคพวกเราต้องการแสงไฟนะฉัน มันหนาวแล้วก็มืดมากเลยฉันคิดว่าเราควรไปหาท่อนไม้นะ โอเคมันให้เราไปหาท่อนไม้ครับ ก็เรานี่แหละเป็นคนให้ไปหา อยู่บนเขานะครับหนาวแล้วก็มืดมากเราควรไปหาท่อนไม้ สัก3อันนะอันนี้อันแรกใช่ไหมนะอันแรกครับอันนี้ ส่วนอันที่2 อันที่สองอันนี้ อันที่สามเพื่อนได้แล้วครบ33นะครับโอเคดีมากงั้นเรามาจุดไฟกันเถอะ ด้วยฟืนของพวกเราเนะ่ะ ก็ฮะ มีอะไรงั้นเหรอ ตัวฉันฮะทำไม ก็ไฟสว่าง ดีแล้วนี่เอ๊ะแสงอย่างนี้ แสงอย่างนี้ทุกคน นั่นไง มันคือแสงของสัตว์ประหลาด ไปเลย <laughs> มันคือแสงของสัตว์ประหลาด โอ้ไม่นะไฟไหม้แล้วทุกคนไฟไหม้เต็มเกาะเลยอุ้ย โอ้ดีนะเกือบโดนไฟไหม้ครับเมื่อกี้ ดีที่เขาวิ่งออกมาทัน วิ่งออกห่างจากต้นไม้เร็ว ไปไปไป โอ้ <laughs> จะวิ่งลงทะเลทำไมล่ะเดี๋ยวโดนปลาฉลาม ออกห่างจากต้นไม้ไฟไหม้เกาะเลยโอ้โหไหม้ทั้งเกาะเลยแล้วเกาะไม่มีอะไรด้วยไปเพื่อนวิ่ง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  จะเช้าแล้วดวงตาจกแล้วดวงจังจกพระอาทิตย์ขึ้น โอ้เราจะไม่เจอสัตว์ประหลาดแล้วใช่ไหมเพราะว่าเช้าแล้วเฮ้ยเดี๋ยวสึนามิแล้วเราจะหลบยังไงอะ สึนามิมา <laughs> สึนามิมาทุกคนแล้วเราจะหลบยังไงขึ้นไปที่ที่สูงที่สุดหรอ โอเค get to high ground ครับ ทั้งไฟไหม้ทั้งสึนามิ นี่มันบ้าอะไรวะเนี่ยเกิดบ้าอะไรขึ้นกับเกาะแห่งนี้ โอเคไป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  มันเข้ามาใกล้แล้วมันเข้ามาใกล้แล้ว แค่นี้ยังสูงพอไหมอะแค่นี่มันสูงที่สุดแล้วนะมันจะสูงถึงสึนามิเหรอโอ้ทุกคนดูดิสึนามิใหญ่มากครับ แล้วเพื่อนไม่ร้อนแล้วนะ โอ้ย ไม่ไม่ไม่ เอ๊ะ what ทำไมเรามาอยู่ตรงนี้ได้อะ เอ้ยพวกเราไม่ต้องคิดถึงไฟเดี๋ยวนะแต่มันมีเกาะที่เราจุดไฟไว้นะพวก คือเราหลับไปเหรอแต่ทำไมมันมีเกาะจริงๆนะ แล้วทำไมบ้านเรามาอยู่ตรงเกาะ เอ้า <laughs> อันนี้คือฉากจบใช่ไหมก็คือพวกเราฝันไป โอ้ย โอ้ victory ครับทุกคนจบเนื้อเรื่องแล้วก็คือเราฝันไปนะครับไม่ได้ขึ้นเครื่องบินจริงๆแต่ ทำไมเรายังมีเสื้อชูชีพอยู่บน เสื้อเรา ทั้งที่มันเป็นความฝัน หรือว่าเราโดน UFO ช่วยไว้โอเคครับทุกคนเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Map Vacation Strong Story สำเนียงคนที่ไหนเนี่ย เป็นหนึ่ง map ที่เล่นสนุกเพลินๆได้เหมือนกันนะครับผมเป็น map เนื้อเรื่อง story นะ ใครที่อยากมาเล่นก็ลองมาเล่นดูได้นะครับ น่าจะไม่มีเนื้อเรื่องที่มันจบแค่อันเดียวหรือเปล่า เดี๋ยวผมดูที่ ไอ เหรียญตาก่อนนะครับ ว่ามันมีฉากจบหลายรูปแบบหรือเปล่า อ๋อจริงๆด้วยทุกคนมันมีฉากจบประมาณ4ฉากจบนะครับ เมื่อกี้ก็เป็นหนึ่งในฉากจบที่เราได้มานะซึ่งเราไม่รู้ว่าเราได้ฉากจบอันไหนเมื่อกี้ผมไม่ได้ดูนะครับ โอเคครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากลองมาเล่นนะครับ ก็ลองมาเล่นได้นะสำหรับ map Vacationstory เกลียดสำเนียงตัวเองมากเลย โอเคครับ คลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากครับ คลิปหน้าจะเป็น map อะไรก็รอติดตามได้เลยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ ทำไมผมพูดขอบคุณจบคลิปไม่เหมือนกันสักคลิปเลยวะ คิดอะไรจะพูดก็พูดนะ